เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผม Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผม ใน Financial Times นะครับผมเว็บ 3 นะคุณริชาร์ดวอเตอร์นะครับผมได้เขียนบทความหนึ่งมาแล้วผมรู้สึกว่าบทความนี้น่าสนใจนะก็เลยมาเล่าให้ฟังกันนิดนึงนะครับผมเป็นความคิดเห็นนะครับผมที่อาจจะไม่ได้ถูกต้อง 100% นะครับแต่รู้สึกว่าริชาร์ดวอเตอร์เป็นคนที่เขียนรายละเอียดได้ครบพอสมควรนะครับผมเรามาดูกันดีกว่าหัวข้อมันคือเว็บ 3 ยังไม่ได้เริ่ม แม้จะมีโฆษณาก็ตามนะครับจนถึงตอนนี้ยังแยกแยะการใช้งานหลักสำหรับเทคโนโลยีนี้ได้ยากนะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้การใช้งานเว็บ 3 เนี่ยเราเห็นคนพูดกันเยอะนะครับผมแล้วก็มีออกมากันเยอะมากนะครับผมแต่เรายังไม่เห็นลักษณะการใช้งานจริงๆของมันแบบ 100% นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอันนึงที่เป็นข้อขัดแย้งนะครับผมภายในทั้งตัวเราเองนะครับผมหรือ ผู้ใช้งานหลายๆคนนะถึงแม้เราจะรู้ว่ามันจะมาในอนาคตมันจะมาแน่ๆนะครับผมแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันจะมาในรูปแบบลักษณะไหนแบบเต็ม 100% นะ เรามาอ่านบทความไปด้วยกันนะครับผม หากเคลื่อนไหวของเทคโนโลยีที่เรียกว่าเว็บ 3นะเป็นตัวแทนของเหมืองทองคำขนาดใหญ่แห่งต่อไปของอินเทอร์เน็ตนะครับผมเหตุใดเราจึงไม่ได้ยินเพิ่มเติมเกี่ยวกับแอปพลิเคชันที่มีประโยชน์อย่างแท้จริง ซึ่งสร้างบนแพลตฟอร์มใหม่นี้และเหตุใดนักพัฒนาจึงไม่รวมตัวกันเพื่อสร้างโชคลาภอันนี้เป็นอันนึงที่น่าสนใจนะครับผมแต่เราก็พยายามมองในอีกหลายๆมุมนะฮะนี่เป็นมุมมองของริชาร์ดวอเตอร์เท่านั้นนะครับผม คำถามเหล่านั้นแขวนอยู่บนเว็บ 3 อย่างไม่สบายใจเนื่องจากสินทรัพย์คริปโตที่เฟื่องฟูซึ่งคาดว่าจะทำให้ วงล้อของแอปพลิเคชันเนี่ยเคลื่อนไหวไปอย่างเดือดดาลมีบางอย่างเช่น1 trillion นะครับผมรั่วไหลออกมาจากฟองสบู่คริปโตตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับแต่ยังเหลือ2 ITN นี่ค่อนข้างจะเยอะนะ อย่างไรก็ตามนะครับผมการใช้งานขั้นสูงสุดของสินทรัพย์ดิจิตอลเหล่านี้เนี่ยทำให้มีจำนวนมากเช่นนี้กรณีเว็บ 3 อยู่บนความเชื่อที่แพลตฟอร์ม เทคโนโลยีที่ใช้บล็อกเชนเนี่ยจะกลายเป็นพื้นฐานสำหรับแอปพลิเคชันประเภทใหม่ๆนะครับผมโดยมีโทเค็นดิจิตอลเป็นสื่อกลางในการตอบโต้นะครับผม ทุกประเภทในโลกออนไลน์ที่เรียกว่าคำว่าไม่น่าเชื่อถือเนี่ยจะไม่มีผู้เฝ้าประตูดิจิตอลมากำหนดกฎเกณฑ์หรือรับส่วนแบ่งกำไรจากสิงโตตัวนี้ผู้ใช้จะอยู่ในการควบคุมจนถึงตอนนี้เป็นการยากที่แยกแยะนะครับใช้งานหลักสำหรับเทคโนโลยีนี้คือแอปพลิเคชันหลักก็คือ non-fungible token นะครับผมหรือก็คือตัวเหรียญที่ ไม่ได้มีอะไรเป็นสื่อกลางนะครับผม และ decentralized finance นะครับผมเกือบทั้งหมดเกิดจากการเก็งกำไรจากทางการเงินอย่างเดียวนะครับผมและเก็งกำไรตามกฎระเบียบนะเมื่อนักเก็งกำไร และหน่วยงานกำกับดูแลเนี่ยตัดสินใจว่าถึงเวลาปิดช่องโหว่แล้วจะเหลืออะไรอีกซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นอันนึงที่เราต้องมาดูนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเหรียญพวกนี้หรือพวกdecentralized finance เนี่ยจะมีอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับผมถ้าเกิดว่าเขาถูกปิดช่องโหว่ในเรื่องนั้นนะครับผม ความจริงใน Silicon Valley นะครับเกิดขึ้นเสมอว่าถ้าคุณต้องการทราบแนวคิดใหญ่ๆต่อไปจะมาจากไหนให้มองว่าเมืองหลวงและนักพัฒนาที่ชาญฉลาดกำลังจะไปที่ใดนะครับในกรณีของเว็บ3ไม่มีปัญหาการขาดแคลนทุนแต่มีนักพัฒนาเพียงไม่กี่คนที่ตัดสินใจที่จะผูกมัดโชคชะตาพวกเขากับกลุ่มนี้โดยเฉพาะ จากการศึกษาล่าสุดโดย Electric Capital นะครับผมนักพัฒนาประมาณ 18,000 คนกำลังทำงานอย่างแข่งขันในโลกของคริปโตเมื่อปลายปีที่แล้วที่อาจจะฟังดูเหมือนมากแต่ดังที่โทมัสทูเคิลตุกัสนะครับผม ทุนกัสซึ่งเป็นผู้ร่วมทุนกับ Redpoint นะครับชี้ว่า นักพัฒนา 16.4 ล้านคนที่ทำงานใน JavaScript นะครับซึ่งเป็นภาษาการเขียนโปรแกรมหลักสำหรับแอปพลิเคชัน รุ่นปัจจุบันนะครับนั่นไม่ได้มีอะไรเทียบได้แม้แต่ตัวเลข 18,000 เลยนะครับผมก็อาจจะทำให้ภาพเกินจริงได้นะจำนวนคนที่ใช้เวลาอย่างน้อย 10 วันต่อเดือนในการทำงานกับเว็บ 3 นั้นต่ำกว่า 5,000 คนนะครับผม คำอธิบายหนึ่งเนี่ยสำหรับเรื่องนี้คือนักพัฒนาเพียงไม่กี่คนที่เข้าใจภาษาใหม่ที่จำเป็นในการสร้างแอปพลิเคชันแบบกระจายอำนาจนะครับที่ตุนกัสกล่าวจำกัดอัตราที่บริษัทเว็บ 3 สามารถเติบโตได้นะครับแต่ปัญหาน่าจะคลี่คลายเนื่องจากการสร้างเครื่องมือที่ขึ้นมานะครับทำให้ชีวิตง่ายขึ้นสำหรับ วิศวกรที่ทำงานในสาขานี้นะครับผมวิศวะคอมนะครับผม นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในการอัปเกรดที่กว้างขึ้นนะครับผมเพื่อให้เทคโนโลยีเว็บ 3 ใช้งานได้จริงนะมากขึ้น Ethereum Blockchain ที่โดดเด่นสำหรับการรันแอปกระจายอำนาจนะครับสามารถจัดการได้สูงสุดประมาณ 30 ธุรกรรมต่อวินาทีนะครับซึ่งเป็นคอขวดที่เพิ่มค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมนะครับผม เงินจำนวนมากที่หลั่งไหลเข้าสู่การลงทุนคริปโตเนี่ยในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยได้ถูกส่งตรงไปยังโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นในการสร้างและเรียกใช้แอปพลิเคชันนะที่บล็อกเชนนะครับผมทว่าการปฏิวัติครั้งนี้เนี่ยใช้เวลาหลายปีในการสร้าง Ethereum นะครับผมเปิดตัวมาเกือบ 7 ปีนะครับคลื่นลูกแรกนักพัฒนาเว็บ 3 ดึงดูดคริปโตขึ้นมาใน 2018 นะครับเมื่อ Bitcoin ถึงจุดสูงสุดนะครับเมื่อมีเพียงประมาณ1ใน 5 คนเท่านั้นนะครับผมเท่าที่จะ เก็บไว้นะครับในภาคสนามเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นที่เรามองไว้นะแต่มีนักพัฒนานะครับเหล่านี้ไม่กี่คนนะที่ยังศรัทธาหากคริปโตถึงฤดูการอิ่มตัวนะครับผม ความล่าช้าอาจจะมีความสำคัญน้อยลงนะครับหากความชัดเจนเว็บ 3 มีไว้เพื่ออะไรนะครับเมื่อ World Wide Web ปรากฏขึ้นในปี ทศวรรษ 1990 นะ หลายคนอาจจะไม่เกิดนะครับผม เป็นไปได้ที่จินตนาการถึงกิจกรรมทุกประเภทที่ออนไลน์เป็นครั้งแรกนะครับผมตั้งแต่การช้อปปิ้งไปจนถึงชมภาพยนตร์นั่นคือก่อนหน้านี้ใครจะฝันถึงตลาดอินเทอร์เน็ตขนาดใหญ่เช่นการค้นหาและโซเชียลมีเดียนะครับหรือโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับผมก็เรียกเว็บ 3 นะไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรเป็นอย่างไรมากกว่านะครับเป็นอย่างไรมากนักการกระจายอำนาจนั้นเป็นสิ่งที่จับต้องได้ซึ่งเป็นโอกาสในการสร้างสรรค์กิจกรรมออนไลน์มากมายในปัจจุบันในรูปแบบใหม่ๆความเพ้อฝันไม่น่าจะอยู่ได้นานหากผู้ใช้ออนไลน์จำนวนมากไม่เห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมนะครับผมนอกเหนือไปจากโอกาสในการเก็งกำไรทางการเงินและการสร้างมีมนอกจากโชคของคริปโตในปัจจุบันยังกระจุกตัวอยู่ในมือของคนจำนวนไม่มากท้าทายความคิดที่ว่าการเคลื่อนไหวนี้กระจายความมั่งคั่งอย่างเท่าเทียมกันมากขึ้นเงื่อนไขในการเงินเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับผมในการเติบโตของคริปโตกำลังเริ่มลดลงเนื่องจากอัตราเงินเฟ้อเริ่มมีขึ้นและดอกเบี้ยเริ่มสูงขึ้นนะครับสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันทำให้ ฟองสบู่ .com ยุติลงนะครับผมและทำให้บริษัทสตาร์ทอัพส่วนใหญ่ต้องเสียเปล่าแม้ว่าจะมีบริษัทที่ก้าวล้ำอย่างแท้จริงนะครับผมจำนวนหนึ่งเช่น Amazon Yahoo และ eBay อาศัยอยู่จนถึงตอนนี้นะครับผมเป็นเรื่องยากที่จะดูว่า ผู้รอดชีวิตจากเว็บ 3 เป็นใครนะครับผมอันนี้ก็เป็นอันนึงนะครับผมที่ริชาร์ดวอเตอร์เขียนมานะในส่วนของFinancial นะครับผม Time นะ ถามว่าเมื่อผมอ่านรูปแบบนี้แล้วผมรู้สึกยังไงนะครับผมในฟินเทคอ่ะรูปแบบที่เราจะได้เจอในอนาคตเนี่ยหลังจากที่ถ้าคุณได้ฟังคุณท็อปจิรายุพูดนะครับผมหรือหลายๆคนได้พูดในเว็บ3นะว่าเฮ้ยมันจะมาเปลี่ยนโลกนี้นะเราจะเปลี่ยนโลกในทิศทางที่เราอาจจะตามไม่ทันนะครับผมหรือถ้าเราไม่ติดตามเนี่ยเราจะไม่ทราบว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตนะซึ่งผมก็มองว่าในทิศทางที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของเว็บ3เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับผมแล้วก็เป็นอะไรที่น่าติดตามมากนะครับถึงแม้ว่าการแข่งขันจะสูงขึ้นในอนาคตมากขนาดไหนก็ตามนะผมก็ยังมองว่าโอกาสเติบโตของพวกมันยังมีนะครับผมและเราก็อาจจะได้เจอมันในเร็วๆนี้นะครับผมยังไงก็ตามถึงแม้ว่าข้อความข่าวสารที่ริชาร์ดวอเตอร์เป็นคนเขียนไว้นะครับผมจะมีทั้ง ด้านที่เตือนใจเรานะครับผมแล้วก็ด้านที่เปรียบเทียบในยุคก่อนนะครับว่าช่วงเวลาฟองสบู่ .com เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วโอกาสในการที่จะเกิดฟองสบู่เว็บ3นะครับหรือฟองสบู่บล็อกเชนหรือฟองสบู่คริปโตเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับผมถ้าถึงเวลานั้นจริงๆเนี่ยเราจะรับสภาพนั้นได้หรือเปล่านะครับหรือเราจะเข้าใจสถานการณ์มันอย่างนั้นเพียงพอหรือเปล่าในการเติบโตนะครับผมยังไงก็ตามสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับผมว่าการจะลงทุนอะไรก็ตามนะครับผมอย่างน้อยที่สุดนะครับคุณต้องเก็บเงินทุนของคุณให้ได้นะครับ take profit ให้เป็นนะครับผมแล้วก็อย่าประมาทนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ